สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการตั้งรหัสผ่านในการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตผ่านอุปกรณ์เครือข่ายไร้สายนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ Wireless Security นะครับ Security Mode นะครับ ผมตั้งเป็น WPA 2 Professional นะครับ คือใส่รหัสตั้งแต่ 8 ตัวอักษร จนถึง 64 ตัวอักษรนะครับ WPA Algorithm นะครับ ผมตั้งเป็น TKIP นะครับ บวก AES นะครับ แล้วก็ WPA Share Key นะครับ ผมตั้งเป็น Netcom 000 นะครับ ส่วน Group Key Renewal นะครับ ผมตั้งเป็น 3006 C Code นะครับ จากนั้นก็กด Save Setting เลยครับ แล้วก็กด Continue ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งรหัสผ่านในการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ขอบคุณครับ